เร็วพอ
กูเล่นยอนเองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นยอนเองเดี๋ยวกูเล่นยอนเอง
เหี้ย
เตียวเซียนเตียวเซียนน้ำน้ำบนอ่ะเตียวเซียน
เสก
เฮ้ย
อันนี้ อันนี้เวอร์เวอร์เวอร์ชันเออคนเล่นก็เออ
เฮ้ยมันล็อก
แตกหนึ่ง
แน่
ย่องไม่เป็นเหรอวะ
เจอกูแน่เจอกูแน่ตายไปดิ
อย่าเคยไอพอร์ตมึงก็เอา
อู้อู้อู้เยอะเกินเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้
กูแพนนะกูแพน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 
เออแผ่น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 ไป เดี๋ยวกูล็อกเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดู
อ้าวเหี้ย
สามตัวเอ้า กดผิดออกเกม
อ้าว
เอ้าชิตแมน
บ้านเดียวกัน
สอง
แค่มองตากัน
ก็เข้าใจอยู่
ใครจะโดน
มีตัว
ไอ้บัก
สกิลเอาเลย
มานะมีตัวมานะ
นัดมันควายแค่ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
เออกูเห็นแล้ว
บนอ่ะ เฮ้ยกูเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวกูดูให้
เอาแพนได้นะ
แตกหนึ่ง แผ่นเลยแผ่นเลย มามาแผ่นมาแผ่นกดเล็กซี่แผ่นนะ
เฮ้ยอะไรวะเอ้า เอ้า นั่นแหละยิง ดีดี นัดเราอ่ะ
ขวาเอาเหี้ย
เฮ้ยมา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 
นัดข้างหน้าข้างหน้า เออดีโอ้โหแบบ อย่าย้อนแล้วย้อนแล้ว
ตรงน้อง
ถอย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 ทุก
เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
Surprise, motherfucker.
ว้าย
เฮ้ยอะไรนะเชี่ยกูตกใจ ไอ้สัสกูตกใจมันไม่ใช่หูพังแล้ว
sniper sniper ใครวะ defuse ใครวะ
ค้าง
กดตีกดตี
หลุด
อ้าวเหี้ยเข้าได้เข้าใหม่ได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เออ ปล่อยปล่อยให้ควายตาย
ปล่อยพ่อกูยังไม่ตายสัตว์ อ้าวกูตายแล้ว
ตาย โอ้
กูรู้แล้ว ซ้าย
thank you ครับน้องชาย
แตกหนึ่ง
แตกพ้องยังไม่แตก
แตกสอง
หลัง
หลังเข้า
งั้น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 เข้าไปแพนได้ปะวะ
ได้ได้ได้แผ่นได้แผ่นได้เพราะเกี่ยวละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอากูกูปาไปแล้ว
โอ้โหเลือดเหลือเก้าว่าจะฟัก พี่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 เอาเลือดที่น้องฮิวให้พี่กลับคืนมาได้ไหม
<laughs>
รู้สึกว่าคุณจะตายก่อนพี่เขาอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ตายแล้วหนู
สิบเอ็ดวิ
ไอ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 มึงดูข้างบนไว้ดิไอ
เฮ้ยมีคนว่ะ
ไอโทนี่แฮกเกอร์
โอ้เอ้า
แตก
นี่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 
โอ้ยยังไม่ตาย
โง่ เฮียเอามึงด่ากูเฮียอีก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียย้อนไอสัตว์
โอ้ skill ยอนอย่างโหด
เดี๋ยวก่อน
แตกหนึ่ง
มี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 ด้านบนนะ
แตกสอง
อุ้ยสองตัว
แตกสาม
เฮ้ย
สี่ โอ้อีกตัวเดียว แม่งเอ้ยอีกตัวเดียว
โอ้
Spike planted.
เมื่อไหร่รอยไฟนี้ไม่ดี
โอ้ยเฮียลูกคุณหมด โอ้ย
โอ้โหเพื่อนเรา
โอ้โหยิงโดนทุกนัดเลย
อยู่อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนนัด
Standing.
เอาเฮียกดผิดเอ้า
แม่งมีคนเอ๋อหนึ่ง อี เอ ครับ
มึงอะนะ
Surprise, motherfucker.
โอ้ชิตเฮียเยอะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอ้าไอชิกดไม่ได้
แล้ว ได้แล้ว
ตัวเดียว
ปืนพกปืนพกปืนพกบังบังคับปืนพก
อืม
ปืนพกบอกปืนพก
อุ้ยเฉียด
พิตันพิตัน
พกไหมล่ะ พกไหมล่ะ
เชี่ยแบงแพนแบงแพนแพนบีป่ะวะ
แตกหนึ่ง
โอ้ย
หลัง
โอ้ย
โอ้ยเฮียตรง
โซนเอโซนเอ
Spike planted.
โอ้โหไม่มีใครคุมเอเลยวะ
เอ้า
กูก็ว่ากูคุมบีกัน ช้าๆได้เล่นช้าได้
โซนเอตวง
วิเชียสามตัวสามตัวเอ
สวย
defuse เลย defuse เลย
ยิงยิงยิงหัวยิงหัวยิงหัว
อ่า ใจโอ้แค่
โอ้โห
เกมใจเย็นนะ
โอ้ชิต
โอ้ยแค่
โอ้มันยิงมันยิงทะลุไอสัตว์
ไม่อยู่ไม่อยู่
เอ้ยเอ้ยเอมีหนึ่งเอมีหนึ่ง
มึงชุบหมาควายทำไมไม่ชุบ
หมาควายพ่อมึง
วะ
ไม่รู้ว่ามันมันซ้อนกันอยู่อ่ะพี่จะไปตายด้วยกันทำไมล่ะ
จะไปตายด้วยกันทำไม
นะบางทีอ่ะ
สวย เว้ยวิธีไปสัตว์
Win.